สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทวนความรู้แล้วก็ฝึกทำข้อสอบในเรื่องของน้ำหนักกันค่ะ พร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับความรู้ที่สำคัญที่เราจะต้องนำมาใช้ในการคำนวณนะคะ ก็คือความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนัก โดย 100 กรัม เท่ากับ 1 ขีด 1,000 กรัม เท่ากับ 1 กิโลกรัม 10 ขีด เท่ากับ 1 กิโลกรัม 1,000 กิโลกรัม เท่ากับ 1 ตัน หรือ 1 เมตริกตันนะคะ เราต้องจำความสัมพันธ์ของหน่วยนี้ให้ได้นะคะ เพื่อที่จะไปเปลี่ยนหน่วยในโจทย์ให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนที่จะบวกลบคูณหารนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มทำข้อสอบกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ อีทต้องการขนเกลือ 1.14 เมตริกตัน ไปเก็บที่โรงเก็บเกลือ โดยใช้รถเข็นที่สามารถขนเกลือได้มากที่สุดเที่ยวละ 90 กิโลกรัม อีทจะต้องขนเกลือไปเก็บที่โรงเก็บเกลืออย่างน้อยที่สุดกี่เที่ยวนะคะ เป็นข้อสอบอัตนัยนะคะ เขียนตอบ ก่อนอื่นนะคะ เมื่ออ่านโจทย์เรียบร้อยแล้ว ลองวิเคราะห์โจทย์สิคะว่าโจทย์ถามหาอะไรคะจำนวนเที่ยวนะคะ ที่เขาจะต้องขนเกลือไปเก็บนะคะ ว่าเป็นกี่เที่ยว โดย 1 เที่ยวนั้นเขาขนได้เท่าไหร่คะขนได้สูงที่สุดเที่ยวละ 90 กิโลกรัมนะคะ แล้วจำนวนเกลือทั้งหมดที่เขาต้องขนคือ 1.14 เมตริกตันนะคะ ขนได้เที่ยวละเท่าๆกัน แสดงว่า 2 อันนี้จะต้องทำอะไรกันคะ หารกันเก่งมากค่ะ เป็นการแบ่งขนแต่แบ่งขนทีละเท่าๆกัน ทีนี้หน่วยเมตริกตันกับหน่วยกิโลกรัมเป็นหน่วยเดียวกันหรือยังคะ ยังนะคะ ดังนั้นเราจะต้องแปลงหน่วยเมตริกตันให้เป็นหน่วยกิโลกรัมก่อนว่าเป็นเท่าไหร่ จากนั้นค่อยหาร 90 นะคะ ว่าจะได้กี่เที่ยวนะคะ เริ่มต้นขั้นที่ 1 เราก็แปลงหน่วยก่อนนะคะ จาก 1.14 นะคะ เมตริกตัน แปลงให้เป็นหน่วยเล็กนะคะ 1 เมตริกตันนะคะ ก็จะเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะแปลงจากหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็กด้วยการคูณเข้านั่นเองนะคะก็จะมีค่าเท่ากับ 1.14 คูณกับ 1,000 นะคะก็จะได้หน่วยเป็นกิโลกรัมออกมานะคะ ต่อไปมีค่าเท่าไหร่คะ เวลาเราทำก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะเขียนเลขไว้114เติม0ไป3ตัวของการคูณพันจากนั้นใส่จุดให้มีผลลัพธ์เท่ากับ ทศนิยม2ตำแหน่งนะคะใส่จุดตรงไหนคะ ก่อน0 2ตัวนะคะดังนั้นเขาก็จะมีค่าเท่ากับ 1,140 กิโลกรัมนั่นเองนะคะ จากนั้นขั้นที่2นะคะเราก็เอาหน่วยนี้นะคะมาหาร 90 นะคะเอา 1,140 นะคะหารด้วย 90 นะคะซึ่งการหารเขียนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเศษส่วนนั่นเองนะคะ 1,140 ส่วนด้วย 90 นะคะ ดังนั้นเราสามารถตัดทอนด้วย 10 ได้นะคะก็คือ0ตัด0นั่นเองก็จะเหลือเท่ากับ 114 ส่วน 9 นะคะเราก็ไปตั้งหารนะคะว่าจะได้เท่าไหร่ครูใช้ปากกาสีเขียวแล้วกันนะคะ114 หารด้วย 9 9 อะไรใกล้ 11 ที่สุด 9 1 เป็น 9 นะคะลบกันได้ 2 จากนั้นดึง 4 ลงมานะคะ 9 อะไรได้ใกล้ 24 คะ 9 2 18 นะคะ 9 3 27 เกินแล้ว 9 2 18 นะคะลบกันเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 6 นะคะแสดงว่าเขาต้องขนอย่างน้อยตอนนี้ 12 เที่ยวใช่ไหมคะแล้วก็เหลือเศษ 6 ดังนั้นเศษ 6 ที่เหลือก็ต้องขนอีก 1 เที่ยว นะคะดังนั้นคำตอบของเราจึงเป็นเท่าไหร่คะ 13 เที่ยวนั่นเองนะคะ ขนได้ 90 กิโลกรัม 12 เที่ยวแล้วก็ขนอีก 6 กิโลกรัมนะคะอีก 1 เที่ยวดังนั้นคำตอบข้อนี้เราตอบเท่าไหร่คะ 13 เก่งมากค่ะ จากนั้นเราก็ไปเขียนตอบนะคะในกระดาษคำตอบหลักร้อยเป็น 0 หลัก 10 เป็น 1 หลักหน่วยเป็น 3 นะคะ จากนั้นก็ฝนให้ตรงเลขนะคะเขียน 0 ฝนที่เลข 0 เขียน 1 ฝนเลข 1 นะคะ เขียน 3 ก็ฝนเลข 3 ต่อไปข้อที่2นะคะ โจทย์บอกว่า ถ้า1ช้อนโต๊ะสามารถตักน้ำตาลทรายได้ 12.5 กรัม แล้วหากต้องการตักน้ำตาลทราย 1.5 กิโลกรัมใส่ภาชนะ จะต้องตักทั้งหมดกี่ช้อนโต๊ะ อ่านโจทย์เรียบร้อยแล้วลองวิเคราะห์โจทย์สิคะ โจทย์ถามหาอะไรคะ ถามหาว่า ต้องตักน้ำตาลทรายทั้งหมดกี่ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปวิเคราะห์โจทย์สิคะ โจทย์บอกว่า1ช้อนโต๊ะสามารถตักได้ 12.5 กรัมนะคะ แล้วเราต้องการตักน้ำตาลทรายทั้งหมดเท่าไหร่คะ 1.5 กิโลกรัมนะคะ แสดงว่าการตักทีละเท่าๆกันเป็นการอะไรคะ การแบ่งทีละเท่าๆกันก็คือการหารนะคะ โดยเอาปริมาณที่ใหญ่ตั้งนะคะ แล้วก็หารปริมาณที่น้อยก็จะได้หน่วยเป็นช้อนโต๊ะออกมานะคะ แต่พอเราดูแล้วเราหารเลยได้ไหมคะ ยังไม่ได้เพราะหน่วยเป็นคนละหน่วยนะคะ การจะบวกลบคูณหารกันต้องแปลงหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะคะ ดังนั้นขั้นที่1เราจึงต้องแปลงหน่วย 1.5 กิโลกรัม นะคะ ให้เป็นหน่วยกรัมก่อนนะคะ 1 กิโลกรัมมีค่าเท่ากับกี่กรัมคะ 1,000 กรัมนะคะ ดังนั้นเราจะต้องแปลงจากตอนนี้ใหญ่ไปเล็กใช่ไหมคะ ใหญ่ไปเล็กแสดงว่าเป็นการคูณเข้านะคะ เราก็เอา 1.5 คูณกับ 1,000 นะคะ วิธีการเหมือนเดิมเลย เขียนเลขไว้ มีเลข 1 กับเลข 5 เติม 0 ไป 3 ตัวคือการคูณพัน จากนั้นทศนิยมตัวตั้งมี 1 ตำแหน่ง เราก็เติมจุดให้มันเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เติมตรงไหนคะ หน้า 0 ตัวสุดท้ายนะคะ ดังนั้นก็จะเท่ากับ 1,500 กรัมนะคะ จากนั้นเราก็เอา 1,500 กรัมนี้ไปหารด้วย 12.5 กรัมนะคะ ขั้นตอนที่ 2 เอา 1,500 นะคะ ไปหารด้วย 12.5 นะคะ นักเรียนจะหารแบบ ทศนิยมก็ได้นะคะ แต่คุณครู จะแนะนำการหารโดยใช้เศษส่วนนะคะ ตัวตั้งคือ 1,500 นะคะ หารด้วย 12.5 ถ้าทศนิยม 1 ตำแหน่งเปลี่ยนเป็นเศษส่วนคือมีส่วนเป็น 10 นะคะ จากนั้นเราก็แปลงนะคะ การหารเศษส่วนหน้าคงเดิม 1,500 เปลี่ยนหารเป็น คูณ กลับเศษเป็นส่วนที่ตัวหาร นะคะ เศษส่วนแล้วเราสามารถตัดทอนกันได้นะคะ จะเห็นว่านะคะบนล่างหรือเฉียงนะคะสูตรคูณแม่ 5 หารได้ลงตัว คุณครูจะเริ่มตัดทอน 1,500 กับ 125 ด้วยสูตรคูณแม่ 5 นะคะ 5 2 เป็น 10 เหลืออยู่ 2 ไปไว้หน้า 5 เป็น 25 นะคะ 5 5 25 ต่อไป 5 35 5 0 เป็น 0 5 0 เป็น 0 นะคะ ตัดทอนครั้งที่ 1ก็จะเหลือ 300 กับ 25 ก็ยังคงตัดทอนได้อีกนะคะ คุณครูใช้สูตรคูณแม่ 5 ต่ออีก 5 5 25 5 6 30 5 0 เป็น 0 นะคะ เหลือ 5 อีกตัวหนึ่งนะคะ เราก็ตัดทอนต่อได้อีกรอบหนึ่งนะคะ 5 1 เป็น 5 5 1 เป็น 5 เหลือ 1 ไปไว้หน้า 10 เป็น 10 5 2 เป็น 10 นะคะ ฝั่งนี้ก็จะได้ 12 นะคะ คูณกับ 10 ก็ได้เท่าไหร่คะ 120 ส่วนด้วย 1 ก็จะมีค่าเท่ากับ 120 เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นเราจะต้อง ตักทั้งหมด 120 ช้อนโต๊ะนั่นเองนะคะ ตอบช้อยข้อไหนคะ ข้อที่ 3 เก่งมากค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากความรู้เกี่ยวกับการทำโจทย์น้ำหนักไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ